1 action
ป๊าแม่แม่แม่ ออนสอบติดแพทย์มอขอแล้วนะ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูกเดี๋ยวก็หกล้มหัวคว่ำไปหมดหรอกดีใจด้วยนะคะลูกสาวคนสวยของแม่
อย่าเอ็ดลูกไปเลยแม่ ตอนที่ป้ารู้ว่าสอบได้แพทย์มขนะป้าเนี่ยร้องลั่นบ้านเลยเอาจนอากงอาม่าเนี่ยเขาคิดว่ามีใครเป็นอะไรซะอีก
ตาสีเวอร์เชีย
ดีใจนะคนเก่งขอโทษครับ
Cut cut ครับ cut ครับดีใจด้วยนะ2 action
ป๊าแม่แม่ ออนสอบติดแพทย์มขอแล้วนะ
โอ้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  ว้ายจริงเหรอลูกโอ้ยตายแล้วเบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวก็หกล้มหัวคว่ำไปหมดหรอกดีใจด้วยค่ะลูกสาวแม
อื ม
่
อย่าเอ็ดลูกไปเลยแม่ ตอนที่ป้ารู้ว่าป้าสอบได้แพทย์มขนะตอนนั้นร้องลั่นบ้านเลยทำจนอากงอาม่าเนี่ยเขาตกใจนึกว่ามีใครเป็นอะไรซะอีก
ตาเวอร์จริง
ดีใจด้วยนะลูกคนเก่งของป้า
อืมใช่สิก็แม่ไม่ได้จบหมออะเนาะ
โอ้แม่ ถึงแม่จะไม่ได้เรียนหมอก็ไม่เป็นไรนะแต่แม่กำลังจะมีลูกสาวเป็นว่าที่คุณหมอนะรู้ไหม
อื
แม่งอนนะ
ม คนเก่งของแม่ถึงไหนนะ
Cut ครับ โอเคนะครับเข้าที่ แหมพ่อลูกคู่นี้นะครับ3 2 action
แหมพ่อลูกคู่นี้เนี่ยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะใช่สิก็แม่ไม่ได้จบหมอนี่
แม่ ไม่ต้องงอนนะถึงแม่จะไม่ได้เรียนหมอก็ไม่เป็นไรนะแต่แม่กำลังจะมีลูกสาวเป็นว่าที่คุณหมอนะรู้ไหม
จ้าคุณหมอคนสวยของแม่เออว่าแต่แล้วมหาลัยเขาให้ไปรายงานตัววันไหนอะลูก
อาทิตย์หน้าค่ะแม่เนี่ยออนตื่นเต้นอยากจะไปเห็นคณะไปเห็นมหาลัยใจจะขาดแล้วเนี่ย
อืม
อะไรกันลูก เกิดก็เกิดที่นี่ โตก็โตที่นี่ แถมยังเรียนมหาลัยที่นี่ จะตื่นเต้นอะไรกันนักหนาคะ
ก็มันไม่เหมือนกันนี่ป๊าแต่ก่อนนะออนอาจจะเป็นได้แค่ลูกสาวของอาจารย์หมอพีรพลคุณหมอสุดหล่อประจำโรงพยาบาลศรีนครินทร์แต่ว่าตอนเนี้ยออนกำลังจะได้เป็นหมอเหมือนป๊าแล้วนะป๊า
จ้าแม่คุณหมอคนสวยพี่พานีครับ cut ครับ ค่าตัวไม่เอาอะเอาโบนัสคือผักนี้
เอา
พี่อ๋องเอามุมนี้เนาะเอามุมเสานี้เนาะ
ครับผม
โอเคพ่อลูกกอดกัน inner แม่แบบอิจฉานะครับเข้าที่พานีนะครับพร้อม3 2 action
แหมพ่อลูกคู่นี้เนี่ยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะใช่สิก็แม่ไม่ได้จบหมอนี่
โอ้แม่ ถึงแม่จะไม่ได้เรียนหมอก็ไม่เป็นไรนะแต่แม่กำลังจะมีลูกสาวเป็นว่าที่คุณหมอนะรู้ไหม
จ้า
ไม่งอนนะ
คนเก่งของแม่อ้อเดี๋ยวนะว่าแต่มหาลัยเขาให้ไปรายงานตัววันไหนอะลูก
เอออาทิตย์หน้าค่ะแม่เนี่ยออนตื่นเต้ อยากจะไปเห็นคณะไปเห็นมหาลัยใจจะขาดแล้วเนี่ย
อะไรกันลูก เกิดก็เกิดที่นี่ โตก็โตที่นี่ แถมยังเรียนมหาลัยที่นี่อีก จะตื่นเต้นอะไรกันนักหนาคะ
ก็มันไม่เหมือนกันนี่ป๊าแต่ก่อนนะ ออนอาจจะเป็นได้แค่ลูกสาวของอาจารย์หมอพีรพล คุณหมอสุดหล่อประจำโรงพยาบาลศรีนครินทร์แต่ว่าตอนนี้ออนกำลังจะได้เป็นหมอเหมือนป๊าแล้วนะป๊า
จ้าคุณหมอคนสวยอ้อนกันเข้าไปอ้อว่าแต่เจนเหรอลูกแม่ไม่เห็นเขามาที่บ้านเราเลยแล้วเขาติดคณะอะไร
อืมนั่นสิแม่ ตอนประกาศผลสอบอะออนก็ไลน์ไปหาเจนอยู่นะ แต่เจนยังไม่อ่านเลยอะเดี๋ยวออนว่าออนโทรไปเลยแล้วกัน
Cut ครับ พี่อ๋องขอซูมน้องตอน action
นั่นสิแม่ ตอนประกาศผลสอบออนก็ไลน์ไปหาเจนอยู่นะ แต่เจนยังไม่อ่านเลยอะเดี๋ยวออนว่าออนโทรไปเลยดีกว่า
Cut โอเค1/2ผ่านครับขอจนถึงสอบติดแล้วก็กอดลูกเลยนะครับ โอเคนะครับ พี่อ๋องพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
1/2 3 2 action
ป๊า แม่ ป๊า แม่ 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 ออนสอบติดแพทย์มขอแล้วนะ
โอ้ยใจเย็นๆลูกเดี๋ยวก็หกล้มแบบเป็นคุณหมอหรอกลูกสาวเก่งมากลูก
ต้องคัดไหม
Cut 2 action
ป๊า แม่ ป๊า แม่ แม่ ออนสอบติดแพทย์มขอแล้วนะ
โอ้ยตายแล้วช้าๆลูกเดี๋ยวก็หกล้มกันหรอกอดเป็นคุณหมอเลยดีใจด้วยนะคะลูกสาวของแม่
Cut โอเค เอาครับ เอาอันนี้จบ พี่ละออกจากห้องมาครับ คือพี่โอเป็นเมียสอง1/2 scene คุณพ่อครับ3 2 action
อย่าเอ็ดลูกไปเลยแม่ ตอนที่ป้ารู้ว่าสอบแพทย์มขอได้เนี่ยนะ ป้าร้องลั่นบ้านเลย
Cut ครับ เดี๋ยวพี่อ๋องเอามุมคุณแม่คุณลูกพร้อมนะครับ1/2 scene คุณพ่อครับ3 2 action
อย่าเอ็ดลูกไปเลยนะแม่ ตอนที่ป้ารู้ว่าป้าสอบเข้าแพทย์มขอได้นะ ตอนนั้นเนี่ยป้าร้องลั่นบ้านทำจนอากงอาม่าเขาตกใจ
Cut ครับ
ครับผม
1/2พร้อม3 2 action
จะเอ็ดลูกไปเลยนะแม่
Cut.